พลังวิทย์คิดเพื่อคนไทย โดย สวทช ตอนหาหมออย่างไว ไม่หลงขั้นตอน ด้วยระบบ EasyHos
เวลาไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลของรัฐแต่ละที ใช้เวลาค่อนข้างมากเลยนะครับ
เพราะนอกจากคนไข้เยอะ ต้องรอคิวนานแล้ว บางทีเราก็งงกับขั้นตอน ไม่รู้ว่าควรจะไปทำอะไรที่ตรงไหนก่อน ทั้งเครียดทั้งเสียเวลา แต่ตอนนี้เรามีระบบ EasyHos มาช่วยแก้ปัญหาได้แล้วครับ
EasyHos เป็นระบบที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับคนไข้ที่เข้ามาใช้บริการในโรงพยาบาลของรัฐ ทราบข้อมูลการใช้บริการในแต่ละขั้นตอน ตลอดเวลาที่อยู่ในโรงพยาบาล โดยไม่หลงขั้นตอน และไม่ต้องคอยสอบถามเจ้าหน้าที่ ระบบจะช่วยบอกว่าคนไข้ต้องทำอะไร ที่จุดไหนเมื่อใด ต้องรอคิวอีกกี่คิว ใช้เวลาประมาณเท่าใด และยังแสดงยอดค่าใช้จ่ายให้ทราบได้ด้วย ช่วยลดความสับสนในการใช้บริการ ลดปัญหาความแออัดของผู้ป่วย เนื่องจากคนไข้ไม่หลงขั้นตอน และยังช่วยให้เจ้าหน้าที่หรือพยาบาล มีเวลาปฏิบัติงานหลักได้เต็มที่ ไม่ต้องเสียเวลาในการค้นหาคำตอบ เพื่อตอบคำถามคนไข้ ปัจจุบันมีการทดลองใช้งานจริงในสถาบันทันตกรรมแล้ว พบว่าเป็นที่น่าพอใจ พัฒนาโดย n e c t e c h สวทช พัฒนาคนด้วยวิทยาศาสตร์ พัฒนาชาติด้วยเทคโนโลยี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สวทช 02 564 8000